ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
เชม ดับไม่ไหวไฟอารมณ์ เรื่องราวความต้องการอะไรที่สิ้นสุดของคน เริ่มต้นที่มนุษย์เงินเดือนรูปหล่อคนหนึ่งนามว่าแบนดอน ชีวิตประจำวันของแบนดอนนั้น ก็ดูไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนทำงานประจำทั่วๆไป ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบนดอนต่างจากคนปกติ ซึ่งนั่นก็คือตัวของแบนดอน เป็นคนที่ไม่เคยคบแฟนนานเกินกว่า ห้า เดือน แม้ว่าใบหน้าของเขามันจะหล่อปานดาราฮอลลีวูด แต่ทั้งชีวิตเขาไม่เคยรักใครจริงๆเลยสักคน แบนดอนใช้เวลาทุกวันหลังจากเลิกงาน ในการโทรเรียกสาวๆไม่ซ้ำหน้ามาหาที่บ้าน แถมในเวลาทำงาน บางทีแบนดอนก็ต้องแอบไปบริหารกล้ามเนื้อแขน เรียกได้ว่าแบนดอนนั้น เป็นคนที่มีความต้องการแบบไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ แถมเขายังไม่เคยขาดสาวๆเลยด้วย ขนาดแค่นั่งในรถไฟหลังจากเลิกงาน แบนดอนก็ชอบเจอสาวสวย ที่มักส่งยิ้มให้เขาอยู่บ่อยๆ แม้ว่าคนคนนั้นจะสวมแหวนแต่งงาน แต่ถ้าได้เผลอลงความรอของแบนดอน สาวๆมากมายทั้งหลาย ก็พร้อมที่จะมีความสุขกับชายรูปหล่อคนนี้ด้วยกันทั้งนั้น ส่วนเจ้าแบนดอนที่ไม่ชอบผูกพันกับใครๆ ก็เลยใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด แม้ว่าอายุของเขาจะปาเข้าไปเลขสี่ แบนดอนก็ยังคงทำแบบนี้ต่อไปไม่เลิก เขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลง กระทั่งในวันหนึ่งที่แบนดอนมาทำงาน ตัวของเขานั้นก็ต้องได้เจอเรื่องน่าตกใจ เพราะว่าวันนี้ที่ทำงาน คอมพิวเตอร์ของแบนดอนมันหายไปทั้งเครื่อง พอแบนดอนเข้าไปถามหัวหน้าของตนที่มีชื่อว่าเดวิด เดวิดมันก็เลยบอกว่าแผนกไอทีพวกเขายกคอมของนายไปซ่อม เพราะว่าพวกเขาเจอไวรัสในคอมพิวเตอร์ของนาย แบนดอนพอรู้ว่าคอมพิวเตอร์โดนหิ้วไปตรวจไวรัส เขาก็เริ่มรู้สึกกังวลมากๆ เพราะในคอมของแบนดอนมันเต็มไปด้วยแรงอบายมุขเยอะมากๆ แต่ว่าจะให้ทำยังไงได้ เพราะคอมที่ใช้ส่องเว็บสาวๆมันโดนยกไปซะแล้ว จะให้ไปเอาคืนตอนนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ พอกลับมาถึงที่บ้าน วันนี้แบนดอนที่ไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศ ก็เลยรีบหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมานั่งดูคลิปสับหมูดังตับๆพร้อมกับหยิบขนมน้ำดื่มมากินด้วย เห็นแล้วมันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ที่มันจะมีคนนั่งดูคลิปสับหมูตับๆไปพร้อมกับกินข้าวแบบนี้ ทว่ายังดูคลิปสับหมูไม่ทันจบ ก็ได้มีโทรศัพท์จากซิสซี่น้องสาวของแบนดอนโทรเข้ามา ซิสซี่ฝากข้อความเสียงเอาไว้ว่า ตอนนี้เธอกำลังจะตายเพราะโรคมะเร็ง แต่ว่าแบนดอนที่รู้ว่าน้องสาวโกหก ก็ไม่ยอมยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาคุยด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องสาวโทรมา มีแต่นำเรื่องน่าปวดหัวมาให้แบนดอนตลอด เช้าวันต่อมาหลังจากแบรนดอนมาทำงาน วันนี้ที่ทำงานก็ได้มีข่าวดี เพราะว่าเดวิดเจ้านายของแบรนดอนสามารถปิดดีลใหญ่ได้สำเร็จทำให้พอถึงตอนเย็นเดวิดมันก็เลยพาลูกน้องมาเลี้ยงฉลองกันที่ร้านเหล้าแล้วพอหนุ่มๆอยู่ด้วยกันแบบนี้เดวิดมันก็เลยกะจะโชว์การจีบสาวให้ลูกน้องได้เห็นและมุกจีบสาวของคนอย่างเดวิดก็คือการพยายามเลี้ยงเหล้าสาวๆแถมเจ้าเดวิดมันก็มี skill ปากที่พลิ้วไหวเป็นอย่างมากจนพวกสาวๆยินดีรับเหล้าฟรีจากเดวิดแล้วพอแบรนดอนมาร่วมวงด้วยพวกสาวๆก็เหมือนว่าจะชอบแบรนดอนมากกว่าก็ไม่แปลกหรอกแบรนดอนเล่นหล่อซะขนาดนี้ขนาดที่ว่าเดวิดลากสาวผมทองไปเต้นแม่สาวผมทองคนนั้นก็ยังเอาแต่หันมามองหน้าแบรนดอนเรียกได้ว่าหันมามองจนคอแทบหักแล้วพอทุกคนออกมาจากร้านไอ้เจ้าเดวิดมันก็ยังพยายามเข้าไปจีบสาวๆต่อไม่เลิกแต่พวกสาวๆก็ไม่ยอมเล่นด้วยหลังจากเดวิดขึ้นแท็กซี่กลับบ้านแบรนดอนที่กำลังเดินอยู่บนถนนก็ได้เจอกับแม่สาวผมทองก่อนหน้าเธอขับรถเข้ามาเรียกให้แบรนดอนขึ้นมาด้วยกันที่แท้เธอก็ชอบแบรนดอนมากกว่าเดวิดจริงๆด้วยจากนั้นทั้งสองคนก็ได้หาที่เปลี่ยวๆข้างทางจังหวะนี้ไม่ต้องหาโรงแรมให้เสียเวลาคิดจะสนุกหวดตรงไหนก็ได้จัดไป หลายนาทีต่อมาเมื่อแบรนดอนกลับมาที่ห้องแบรนดอนก็ได้ยินเสียงเพลงดังมาจากห้องของตัวเองพอแบรนดอนไขกุญแจเข้ามาในบ้านแบรนดอนก็รีบเดินไปหยิบไม้เบสบอลมาเตรียมเอาไว้เพราะดูท่าคงมีขโมยงัดเข้ามาในห้องแน่ๆแต่พอเดินไปเช็คในห้องน้ำแบรนดอนก็ต้องตกใจที่เขาได้เจอกับซิซี่น้องสาวตัวแสบของแบรนดอนที่แอบเข้ามาในบ้านซิซี่ที่กำลังอาบน้ำอยู่ก็รีบหยิบผ้าขนหนูมาพันตัวแล้วถามพี่ชายอย่างแบรนดอนว่าทำไมเข้ามาในบ้านถึงไม่เคาะประตูกันบ้างแบรนดอนพอโดนถามแบบนี้ก็งงเพราะเขาจะเคาะประตูทำไมเพราะนี่มันบ้านของแบรนดอนแล้วที่สำคัญแกเข้ามาในบ้านของพี่ได้ยังไงซิซี่ก็บอกพี่ชายไปว่าก็พี่ให้กุญแจหนูเอาไว้ไงจำไม่ได้งั้นหรอแบรนดอนที่ไม่อยากเจอหน้าน้องสาวเขาก็รู้สึกเซ็งมากๆแบรนดอนพยายามจะไม่รับสายซิซี่มาโดยตลอดแต่นี่ซิซี่เล่นโผล่มาแบบนี้ในบ้านแถมยังมาเปลือยให้แบรนดอนผู้เก็บกดเห็นเข้าอีกแบบนี้ยิ่งทำให้แบรนดอนมีความต้องการเข้าไปใหญ่ หลายนาทีต่อมาหลังจากแบรนดอนเข้ามานอนดูหนังสับหมูต่อในห้องแบรนดอนก็ได้ยินเสียงน้องสาวโทรศัพท์ไปหาใครบางคนซิซี่ร้องไห้ตะโกนบอกให้คนปลายสายอย่าทิ้งฉันไปฉันรักคุณมากนะได้โปรดแบรนดอนที่แอบฟังน้องสาวทะเลาะกับแฟนเขาก็รู้แล้วหรอว่าครั้งนี้ซิซี่มาหาตนเพราะอกหักนั่นเอง เช้าวันต่อมาซิซี่ก็ได้เข้ามาขอร้องพี่ชายเธอมาที่นี่เพราะมีงานร้องเพลงสักสองสามวันหนูขออยู่ที่นี่หน่อยได้หรือเปล่าพอดีว่ามีเรื่องกับแฟนนิดหน่อยแบรนดอนที่เจอน้องสาวทำพฤติกรรมแบบนี้จนชินก็เลยยอมใจอ่อนให้น้องอยู่ด้วยก็ได้แม้ว่าแบรนดอนจะไม่อยากให้อยู่มากแค่ไหนก็ตามแต่ว่ายังไงเขาก็มีน้องสาวแค่คนเดียวจะปล่อยให้ไปเร็วแรกที่ไหนมันก็ดูแรงน้ำใจไปหน่อยแถมก่อนกินข้าวเจ้าแบรนดอนก็ยังใจดีถามซิซี่ไปว่า ช่วงนี้เธอมีเงินใช้หรือเปล่าหากว่าเดือดร้อนก็บอกพี่ได้ซิซี่เองที่เหมือนจะไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันเธอก็พยายามบอกพี่ไปว่าหนูยังพอมีอยู่บ้างเพราะว่าบางทีหนูก็ได้เงินก้อนใหญ่เลยด้วยหลังจากกินข้าวกันเสร็จแบรนดอนก็ต้องรีบออกไปทำงานส่วนด้านซิซี่เองก็ต้องเดินทางไปที่ร้านอาหารเพื่อรีบไปเตรียมการแสดงร้องเพลงของเธอในคืนนี้ระหว่างที่ทั้งสองพี่น้องกำลังยืนรอรถไฟแม่สาวซิซี่ก็ไม่รู้เล่นพิเรนทร์อะไรเธอไปยืนอยู่ริมรางรถไฟทำให้แบรนดอนต้องรีบดึงเธอเข้ามาก่อนที่จะตกลงไปให้รถไฟเหยียบซิซี่พอโดนพี่ชายเข้ามาช่วยเธอก็รู้สึกดีใจมากๆซิซี่จึงพยายามอ้อนให้พี่ชายคืนนี้มาดูหนูร้องเพลงได้หรือเปล่าแบรนดอนที่รู้สึกเอ็นดูน้องสาวมากๆก็เลยสัญญาว่าจะไปดู หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากเลิกงานเดวิดเจ้านายของแบรนดอนก็ได้ชวนไปเที่ยวผับด้วยกันแต่ว่าแบรนดอนก็ไม่ว่างไปด้วยเพราะเขามีนัดไปดูน้องสาวร้องเพลงเดวิดพอรู้ว่าแบรนดอนมีน้องสาวด้วยไอหมอนี่มันก็เลยขอติดไปฟังเพลงด้วยสักคนก็แล้วกันฉากต่อมาตัดไปยังที่ร้านอาหารสุดแสนไฮโซแบรนดอนกับเดวิดก็ได้พากันมานั่งฟังเพลงที่ซิซี่ร้องซิซี่ที่ปกติดูเป็นสาวไม่ค่อยเอาไหนแต่พอเธอได้ขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วเริ่มเปล่งเสียงร้องออกมารัศมีความสวยก็ได้ส่องลงไปที่เธอทั้งหมดเสียงร้องเพลงอันแสนไพเราะและทรงพลังทำให้ทุกคนในร้านต่างปรบมือให้กับเธอหลังจบการแสดงซิซี่เธอก็เดินเข้ามานั่งดื่มที่โต๊ะของพี่ไอ้เจ้าเดวิดที่ชอบจีบสาวเป็นนิสัยอยู่แล้วก็เลยพยายามเข้าไปจีบซิซี่ซิซี่พอเห็นพ่อกระเป๋าหนักเข้ามาจีบตัวของเธอนั้นก็ยอมเล่นด้วยแม้ว่าซิซี่จะเห็นว่าเดวิดใส่แหวนแต่งงานเธอก็ไม่สนใจส่วนเจ้าแบรนดอนพอเห็นน้องสาวนั่งคุยกับเจ้านายตัวเองเขาก็รู้สึกเซ็งเป็นอย่างมากแบรนดอนไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าน้องสาวตัวเองต้องมาโดนเพื่อนที่เป็นเจ้านายคาบไปกินต่อหน้าต่อตาพอออกมาจากร้านอาหารทั้งสามคนก็ได้นั่งรถไปที่บ้านของแบรนดอนแน่นอนว่าแบรนดอนก็ไม่อยากกลับเข้าไปในบ้านเพราะว่าตอนนี้ซิซี่คงกำลังสนุกอยู่กับเดวิดแต่ว่าจะให้นั่งรอหน้าห้องทั้งคืนก็คงไม่ไหวแบรนดอนพยายามไม่สนใจเปิดประตูเข้าไปในบ้านแต่พอแบรนดอนได้ยินเสียงร้องของน้องสาวกับเดวิดดังออกมาจากห้องเขาก็ทนไม่ไหวเปลี่ยนไปใส่ชุดกีฬาเพื่อลงไปวิ่งออกกำลังกายมันซะยังจะดีกว่าแบรนดอนวิ่งอยู่แบบนั้นนานมากๆเขาวิ่งให้นานมากพอที่คิดว่ากลับไปคงไม่เจอเดวิดแล้วแน่ๆหลังจากวิ่งออกกำลังกายเสร็จแบรนดอนมันก็เลยรีบกลับมาที่บ้านเพื่ออาบน้ำแล้วเข้านอนโชคดีที่เดวิดไม่อยู่แล้วทำให้แบรนดอนได้หลับตาลงอย่างสบายใจทว่ายังหลับตาไม่ทันถึงสิบวินาทีใจน้องสาวตัวแสบอย่างซิสซี่ก็ดันวิ่งเข้ามากระโดดขึ้นบนเตียงเธอขอนอนกอดพี่ชายได้ไหมคืนนี้แบรนดอนที่กำลังอารมณ์ไม่ดีก็เลยพยายามไล่ให้ซิสซี่ออกไปจากห้องแต่ว่าซิสซี่ก็ไม่ยอมออกไปแบรนดอนจึงเปลี่ยนไปตะโกนตะคอกเสียงใส่ซิสซี่ไสหัวออกไปจากห้องของฉันเดี๋ยวนี้ซิสซี่พอเห็นว่าพี่ชายโกรธมากจริงๆก็เลยยอมออกไปจากห้องก็ได้ เช้าวันต่อมาพอแบรนดอนไปทำงาน เจ้านายเดวิดก็เรียกแบรนดอนมาถามเรื่องคอมพิวเตอร์ของแบรนดอน เพราะว่าในคอมมีแต่เรื่องทางเพศเยอะมากๆ แถมยังดูเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าจะมีอยู่บนคอมของแบรนดอน แบรนดอนที่รู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนเห็นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ เขาก็ไม่ได้คิดจะตอบโต้อะไรกลับไป ส่วนเจ้าเดวิดมันก็โทษว่าอาจเป็นฝีมือของเด็กฝึกงานก็เป็นได้ เพราะถ้ามีคนแบบนั้นในออฟฟิศมันคงดูน่ากลัวมากๆ พอออกมาจากห้องของเดวิด แบรนดอนก็บังเอิญมาเจอกับสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมรี่แอน สาวผิวสีที่กำลังยืนรอแบรนดอนชงกาแฟ แล้วพอแบรนดอนหันหลังมาดู ทั้งสองคนนั้นก็ได้สบตากันอยู่ประมาณ ห้า วินาที แบรนดอนที่กำลังเงาเงาอยู่ ก็เลยชวนเมรี่แอนให้ไปกินข้าวเย็นด้วยกันไหม ฉากต่อมาตัดมายังที่ร้านอาหาร แบรนดอนกับเมรี่แอนก็ได้มานั่งคุยนั่งดื่มด้วยกัน ทั้งสองคนพูดจากันอย่างสนุกสนาน เมรี่แอนเธอเองก็มีสามีอยู่แล้วแต่ว่าแยกกันอยู่ ส่วนเจ้าแบรนดอนที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนเกินกว่า ห้า เดือน เขาก็รู้สึกยินดีมากๆ ที่ตัวของเมรี่แอนชอบความสัมพันธ์แบบนี้ พอออกมาจากร้านอาหารได้ แบรนดอนก็ได้เดินมาส่งเมรี่แอนที่หน้าบ้าน การเดทครั้งนี้แบรนดอนไม่ได้ล่วงเกินอะไรเธอเลยสักอย่าง ช่างเป็นบุคลิกที่ตรงกันข้ามกับแบรนดอนจริงๆ แล้วพอแบรนดอนกลับมาถึงบ้าน ไอหมอนี่มันก็เลยเข้าไประบายอารมณ์กับแขนของตนที่หน้ากระจก ทว่าซิสซี่เธอก็ดันเปิดประตูเข้ามาในบ้าน แถมเธอยังพุ่งเข้ามาในห้องน้ำอีกด้วย จนทำให้เธอเห็นพี่ชายตัวเองกำลังยืนเกรงอยู่หน้ากระจกแบรนดอนพอเห็นน้องสาวเข้ามา เขาก็ตกใจโวยวายออกไปด่าซิสซี่ ส่วนด้านซิสซี่พอรู้ว่าตัวเองทำผิดไปจริงๆ ที่ไม่เคาะประตูก่อน เธอก็พยายามจะขอโทษแบรนดอน แต่ว่าแบรนดอนก็ไม่สนใจ แล้วพองอพี่ชายไม่สำเร็จ ซิสซี่มันก็ได้เดินไปเปิดเบียร์ในตู้เย็นมานั่งกินที่โต๊ะคอม ทำให้ซิสซี่บังเอิญเห็น FaceTime ที่แบรนดอนเปิดค้างเอาไว้ ผู้หญิงในเว็บกล่าวทักทายซิสซี่ ซิสซี่พอได้เห็นสิ่งที่พี่ชายตัวเองทำลงไป เธอก็รู้สึกอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ส่วนด้านแบรนดอนที่เพิ่งแต่งตัวเสร็จ เขาก็เดินมาพับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วยกคอมเข้าไปในห้องนอน ส่วนด้านซิสซี่ที่อารมณ์เสียไม่ต่างกัน เธอนั้นก็เลยออกไปจากบ้าน คืนนี้ขอไปนอนที่อื่นก่อนก็แล้วกัน ส่วนเจ้าแบรนดอนพอโดนน้องสาวเห็นความลับของตัวเอง เขาก็ได้แต่นั่งคิดว่าควรทำยังไงกับเรื่องนี้ดี จนในที่สุดแบรนดอนก็ตัดสินใจได้บางอย่าง เขาเริ่มเก็บข้าวของทุกอย่างลงถังขยะ ทั้งหนังสือพิมพ์นางแบบที่มีอยู่เยอะเป็นภูเขา รวมถึงโน้ตบุ๊กที่แบรนดอนเอาไว้ดูเว็บไซต์ไลฟ์สด แบรนดอนขนของทั้งหมดไปทิ้งลงถังขยะ ครั้งนี้เขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องเลิกพฤติกรรมแบบนี้ให้ได้ พอถึงตอนเช้าแบรนดอนก็ได้เข้าไปหาเมรี่แอนที่ออฟฟิศ แบรนดอนพาเธอมาที่ลับสายตาคน แล้วเริ่มลงมือจูบเธออย่างบ้าคลั่ง จากนั้นทั้งสองคนก็พากันโดดงาน เพื่อนั่งแท็กซี่ไปยังคอนโดที่ไหนสักแห่ง พอขึ้นไปถึงบนห้อง แบรนดอนกับแมรี่แอนก็เริ่มเตรียมถอดเสื้อผ้า เพื่อขึ้นไปเที่ยวดาวอังคารด้วยกัน ทว่าในจังหวะที่ยานกำลังจะเข้าที่จอด จู่ๆแบรนดอนมันก็ถอยตัวออกไป ไม่พูดไม่จาอะไรเลยสักคำท้ายที่สุดแล้วแบรนดอนก็ทำไม่ได้เพราะเขารู้ดีว่าถ้ายังทำต่อไปเขาต้องรับผิดชอบในตัวของเมรี่แอนด้วยแบรนดอนที่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะทุกความสัมพันธ์ทำให้แบรนดอนไม่มีความสุขส่วนด้านเมรี่แอนที่ได้เห็นแบรนดอนเป็นแบบนี้เธอนั้นก็รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเดินออกไปจากห้องส่วนเจ้าแบรนดอนพอได้อยู่คนเดียวไอหมอนี่มันก็เลยโทรเรียกสาวงามให้เข้ามาในห้องเพื่อช่วยทดสอบความแข็งแรงของบานกระจกฉากนี้ยิ่งตอกย้ำได้ชัดเจนว่าแบรนดอนกลัวการมีแฟนมากถึงขั้นใช้เงินแก้ปัญหาเขาอยู่ร่ำไปพอกลับมาถึงที่บ้านวันนี้ซิสซี่ก็ได้เข้ามาอ้อนพี่ชายของตนแบรนดอนที่หายโกรธเธอแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องแต่ว่ายังมีเรื่องของเดวิดที่แบรนดอนอยากให้ซิสซี่เลิกยุ่งกับมันไปซะเพราะมันไม่มีทางมาซ้ำเธออีกรอบหรอกนาซิสซี่พอโดนด่าก็พยายามจะขอโทษหนูพยายามจะออกมาแล้วแต่เจ้าแบรนดอนก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัวของน้องอีกแบรนดอนอยากให้ซิสซี่ย้ายออกไปซะเธอต้องออกไปหาที่อยู่ใหม่ซิสซี่พอโดนไล่เธอก็พยายามขอร้องอ้อนวอนแต่ทางแบรนดอนมันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เพราะเธอนั้นเหมือนกาฝากที่คอยมาเกาะฉันเวลาชีวิตของฉันกำลังจะไปได้ดีเธอก็มักจะเข้ามายุ่งพอพูดจบแบรนดอนมันก็ลุกเดินออกไปจากบ้านทิ้งให้ซิสซี่นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ฉากต่อมาพอแบรนดอนออกมาจากบ้านไอ้หน้ารอคนนี้มันก็ได้ลองใช้ชีวิตเสี่ยงๆแบบที่ตัวเขาเองไม่เคยทำมาก่อนทั้งการเข้าไปจีบสาวที่มีแฟนอยู่ก่อนแล้วจนทำให้แบรนดอนโดนต่อยออกมาการที่เข้าไปเที่ยวในร้านที่มีแต่ผู้ชายมากมายเพื่อลองเปิดประสบการณ์ยอดชายที่เขาไม่เคยลองมาก่อนตามด้วยขึ้นไปหาสาวที่คอนโดเพื่อที่จะได้มีความสุขกับเธอแค่แป๊บเดียวแบรนดอนเที่ยวหนักอยู่แบบนี้จนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วในจังหวะที่แบรนดอนจะนั่งรถไฟกลับไปที่บ้านจู่ๆพนักงานรถไฟก็เรียกให้ทุกคนออกมาจากรถเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังเกิดอุบัติเหตุพอแบรนดอนลงมาจากรถไฟปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้ตกลงไปในรางแบรนดอนที่ได้เห็นก็เลยนึกถึงซิสซี่ตอนที่เธอนั้นยืนอยู่ข้างรถไฟตอนนั้นซิสซี่เหมือนพยายามจะกระโดดลงไปในรางแบรนดอนพอคิดได้แบบนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าซิสซี่นั้นอาจกำลังคิดจะทำอะไรอยู่แบรนดอนจึงรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาน้องสาวแต่ว่าซิสซี่ก็ไม่รับโทรศัพท์จะให้ขึ้นแท็กซี่ไปตอนนี้รถมันก็ติดมากๆแบรนดอนมันก็เลยต้องวิ่งเต็มกำลังเพื่อกลับไปที่คอนโดของตัวเองให้ทันหลายนาทีต่อมาพอเปิดประตูเข้าไปในห้องแบรนดอนก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นเพราะว่าน้องสาวของเธอที่เคยน่ารักและสดใสตอนนี้ได้นอนจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อย ฉากต่อมาตัดมายังที่โรงพยาบาลปรากฏว่าทีมแพทย์ก็สามารถช่วยชีวิตซิสซี่เอาไว้ได้แล้วพอแบรนดอนสังเกตดูที่แขนของน้องสาวปรากฏว่าบนแขนนั้นก็มีรอยมีดอยู่เต็มไปหมดแสดงว่าซิสซี่เคยทำแบบนี้มาเยอะมากแน่ๆแบรนดอนพอรู้ความจริงเขาก็เลยเข้าใจซิสซี่ว่าตัวของเธอนั้นไม่มีใครจริงๆนอกจากแบรนดอน แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง ระหว่างที่แบรนดอนนั่งรถไฟไปทำงาน วันนี้เขาก็ได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่ง เธอส่งยิ้มมาให้แบรนดอนอีกแล้ว และก็เหมือนเดิม เธอก็สวมแหวนแต่งงานด้วยเหมือนกัน ทว่าครั้งนี้แบรนดอนก็ไม่ได้ส่งยิ้มกลับไป ต่อไปนี้แบรนดอนตั้งใจอย่างแน่วแน่ ว่าเขาจะไม่กลับไปทำตัวแบบเดิมอีก อย่างน้อยตอนนี้แบรนดอนก็ต้องช่วยดูแลน้องสาวของเขาให้รอด น้องสาวที่เป็นญาติของแบรนดอนเพียงแค่คนเดียว แล้วเรื่องราวของเชม ดับไม่ไหวไฟอารมณ์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ